พี่น้องครับมาเบิ่งกันผู้หาบกล้าครับบัดนี้ หาบกล้านี่แข็งแรงนี่ผมหาบมาไกลมาได้แล้วนี่
วาง100 เมตรแล้วครับ
ผู้วัง100 เมตร รับอาสาหาบกล้าอย่างเดียวแมันบ่ โอ้หนักอยู่บ่นี่
ครับ
ขางเท่าใดนี่
ทางละ10 มัดครับ
ห่วยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเนาะมาฮอดแล้วเป็นตะเมื่อยให้ย่างเส้หน้าเส้หลังอยู่นี่
ขอขีดตมร่มครับอาจารย์
ตมลมเนาะ เอาลงลงสั่น
โอ้อาจารย์
โอ้เป็นตะเมื่อยนำ
ไม่เสามันสั่นตัวนี้
เป็นตะเมื่อยอะ เอาใหญ่ต่อบ้านี่ โอ้ใหญ่ความที่ มันหาธรรมดาเอาใหญ่ก่อน เออ โอ้นี่แหละครับอยู่เบื้องหลังได้นี่ อยู่เบื้องหลัง ห่วยนั่งเศร้าเมื่อยนี่แม่ล่ะเห็นว่าก็ได้ เห็นว่าเมียมาคุ้มรถเล็งเอาเล็งเอา เออ อันหาบได้จักเที่ยวแล้วนี่
โอ้ย หลายแถวเนี่ยอาจารย์
โอ้ม้วนเป็น10แล้ววะ โอ้เป็น10แล้วเด้นี่ได้หาบมานี่ อันหาบแต่เศร้าบ่พุ่ม โอ้ว่างระยะพร้อมได้นี่ ผู้คนกล้าก็มีความสำคัญครับ เออ เอาสุดยอดสุดยอด นี่แหละครับ คนหาบกล้าขนกล้า ประจำทีมงานครับ อาปุ้ม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม